ครับ สวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น <coughs> แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 บิ๊กวัน 99 เพียงแค่นี้ก็ <coughs> เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอก็ได้เข้ามา พูดคุยเข้ามาทักทายกันนะครับ แฟนคลับทุกๆท่าน สำหรับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับทางช่อง YouTube Nakarin มีดหมอนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชม เมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในแต่ละวิดีโอนั้น <coughs> ดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืม ช่วยกันเข้ามากดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ก็ เนื่องจากว่าเวลาผม <coughs> อัปโหลดนะครับ ก็คือชุดใหม่ๆขึ้นไปนั้น ก็จะทำให้ท่านได้รับชมนะครับเขาเรียกว่า ความต่อเนื่องนะครับ ความต่อเนื่องของมีดเทพศาสตรานะครับ หรือว่ามีดของครูบาอาจารย์นะครับ ในเขตภาคเหนือตอนล่าง ก็มีตั้งแต่มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็หลวงพ่อลุ่ง หลวงพ่อกัน หลวงพ่อกวยนะ และหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ผมเองก็พยายามที่จะ นำเอาความหลากหลายนะครับของวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับนะ ก็คือโดยเฉพาะมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะที่ท่านเห็นอยู่หน้ากล้องขณะนี้นะครับ ก็ มีความหลากหลายยุคหลากหลายสมัยด้วยกันนะ นะครับอย่างเช่นนะครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับวางฝั่งด้านซ้าย <coughs> ของหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็ เป็นมีดขนาดพกพานะ ด้ามไม้ฝักไม้ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ แล้วก็ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นยันประตูโบสถ์นะครับเป็นยันประตูโบสถ์ของหลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพของเราถ้าเกิดว่าท่านไหน <coughs> เข้าไปนะครับเที่ยวที่วัดหลวงพ่อเดิมนะก็ถ้าไปโบสถ์ เก่าหลวงพ่อนั้นนะครับก็จะ เห็นยันนะครับเห็นยันที่วางไว้อยู่หน้ากล้องนะครับนะก็จะ หนีไม่พ้นนะครับจะต้องเห็นยัน นะเป็นยันที่หลวงพ่อท่านได้ เขาเรียกว่าแกะด้วยมือของท่านเองนะครับนะได้เขียนด้วยมือของท่านเองเอาไว้ที่ ประตูโบสถ์นะครับทางเข้าไปไหว้พระนั่นแหละนะครับนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่วางไว้นะครับนะด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่า ผ้ารอยเท้านะครับผ้ารอยเท้าของหลวงพ่อหลวงพ่อก็ท่านได้สร้างเอาไว้เมื่อ ตั้งแต่ปี 2484 นะครับ 2484 2485 ประมาณนี้นะ ก็คือในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2นะครับนะในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นยุคที่ ข้าวยากหมากแพงนะครับแล้วก็เป็นยุคที่ ผู้คนนะ วิ่งเข้าไปหาหลวงพ่อค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับนะในยุคนั้นสมัยนั้นนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมจะได้นำเอาเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะ ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะก็ เป็นมีดเขาเรียกว่าขนาดพกพานะ ด้ามไม้แต่เป็นด้ามไม้ที่แกะ เป็นลายพ่อปู่ฤาษีนะครับนะพ่อปู่ฤาษีที่วาง ไว้อยู่ที่ผมใช้ดินสอชี้อยู่นะครับในขณะนี้ <coughs> นะ นะครับ นะ ก็ช่วงนี้เสียงก็ยังไม่ค่อยดีนะครับเสียงยังไม่ค่อยดีก็ต้องกราบขออภัยนะครับก็เสียงอาจจะยังไม่ได้เต็มร้อยสักเท่าไหร่ก็เนื่องจากว่าผมเองก็ แพ้อากาศนะครับมาหลายวันแล้วนะ เสียงไม่ค่อยจะออกนะครับแต่ก็อย่างไรก็ตามก็ ผมเองก็ เมื่อมีโอกาสนะครับนะถึงจะร่างกายไม่ค่อยเต็มร้อยสักเท่าไหร่แต่ก็ใจเกินร้อยนะครับนะอยากเข้ามาทักทายอยากจะเข้ามาพูดคุยกับแฟนคลับทุกๆท่านนะ ต้องการที่จะนำเอาเครื่องรางหรือว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับที่ผมมีอยู่นั้น มาให้ท่านได้รับชมอย่างต่อเนื่องนะ พยายามที่จะ สลับสับเปลี่ยนนะครับนะมีด หลายยุคหลายสมัยของหลวงพ่อนั้นมาให้ท่านได้ชมนะ เอาละนะครับวันนี้นะก็จะใช้เวลาสั้นๆนะครับนะในการที่จะเข้ามาทำคลิปนะครับวันนี้นะ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับจะเป็น มีดขนาดพกพานะ ด้ามไม้นะครับเป็นมีดด้ามไม้นะ นี่นะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับแต่ที่สำคัญนั้นเป็นด้ามไม้ฝักไม้ ที่แกะนะครับนะ แกะเขาเรียกว่า พ่อปู่ฤาษีนะ แกะพ่อปู่ฤาษีอันนี้ก็ จะมาให้ท่านได้รับชมนะครับวันนี้นะ เป็นมีด ที่เรียกว่าเป็นมีดชั้นครูอีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นมีดชั้นครูอีกเล่มหนึ่งนะ นี่นะครับก็ให้ท่านได้รับชมนะนี่นะครับ งดงามนะ <coughs> ผมจะใช้เวลาไม่เยอะนะครับไม่เยอะก็เนื่องจากว่า สุขภาพนะครับยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเสียงไม่ค่อยออกนะครับเสียงไม่ออกนะ นี่นะครับ มีดเล่มนี้นะครับมีความยาวนะเฉพาะใบอยู่ที่5นิ้วนะเฉพาะใบอยู่ที่5นิ้วแล้วก็รวมด้ามฝักก็อยู่ที่9นิ้วเป๊ะเลยนะครับนะ ท่านลองดูงานนะ เป็นศิลปะของชาวบ้านนะครับนะ ไม่ใช่ช่างยุคกลางนะเป็นศิลปะของชาวบ้านนะ มองตรงไหนอย่างไรก็ งดงามนะครับมองตรงไหนอย่างไรก็งดงามมากๆเลยนะพ่อปู่ ฤาษีเดินดงนะ ก็ พูดถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมบางท่านก็ถามผมนะครับนะเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับท่านใหม่ๆนะก็ อาจารย์ Nakarin อยากจะทราบนะครับว่านะอยากจะมีมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะ เอาไว้นะครับนะสักเล่มสองเล่มประมาณนี้แต่มีแล้วก็ ไม่รู้จะใช้ทางด้านไหนนะครับนะ จริงๆพูดถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับก็ถ้าใครมีไว้ในครอบครองการใช้ง่ายๆนะครับนะ ก็คือวิธีที่หนึ่งนี่ก็จะใช้ เพื่อที่จะพกพาติดตัวไปไหนมาไหนนะป้องกัน ภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายอะไรต่างๆพวกนี้นะ นะครับนะ หรือแม้กระทั่งคนคิดจะมากระทำย่ำยีนะคิดไม่ดีกับเรานะครับนะ ถ้ามีมีดหมอหรือว่ามีด เทพศาสตราของหลวงพ่อเดิมก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่านะครับนะพกพาติดตัวไปไหนมาไหนก็สามารถที่จะป้องกันสิ่งเหล่านี้ได้นะ แล้วก็คือ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพวกคุณไสยมนต์ดำนะครับนะต่างๆพวกนี้ จนกระทั่งนู้นนะครับไปถึงการล้างอาถรรพ์ต่างๆก็ได้หมดเลยนะ นะครับนะก็นะ แล้ววิธีที่2นะครับก็มีเพื่อที่จะไปช่วยเหลือคนนะ ไปช่วยเหลือผู้คนนะครับ เรียกว่า ถ้าเรามี ไว้นะครับนะมีดหมอหลวงพ่อเดิมเรียกว่า เพียงเล่มเดียวเนี่ยก็ถือว่าครบจบนะครับนะในเล่มเดียวกันนะในเล่มเดียวแล้วนะครับนะ ในเรื่องของพุทธคุณและอานุภาพเนี่ยเรียกว่าครอบจักรวาลนะ เป็นนั้นว่านะครับเกิดว่ามีข้อสงสัยตรงไหน อย่างไรก็สามารถที่จะ โทรเข้ามาได้นะครับนะที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็โทรเข้ามาได้เลยนะ เอาละก็นะครับนะพอพูดถึงตรงนี้แล้วแล้วก็มาชมในส่วนของ เขาเรียกว่านะครับนะภายในสักนิดหนึ่งนะ ผมจะใช้เวลาประมาณสัก10กว่านาทีก็ไม่เกิน20นาทีประมาณนี้นะครับนะ ก็เนื่องจากว่าสุขภาพไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะ เสียงไม่ออก <coughs> นะครับอยากจะพูดคุยกับทุกท่านนานๆนั่นแหละนะแต่เสียง ยังไม่ 100% นะครับนะ พูดไปแล้วก็จะมักจะมีเสลดนะครับ ที่สำคัญนะพูดไปแล้วมันจะไอ นะทำให้ รบกวนสมาธิ นะ นี่นะครับนะ เป็น มีดนะครับเป็น ฝักไม้นะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ส่วน แหมรัดนี่ก็จะเป็นหวายนะ ส่วนแหมที่รัดนี่ก็จะเป็นหวายนะครับ นี่ไม้ที่นำมาทำนะครับทั้งด้ามและฝักก็จะเป็นไม้คูนนะ พูดถึง แหมรัดนะครับก็เป็นหวายหวายก็มีทนสิทธิ์นะครับอยู่ในตัวนะพูดง่ายมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะ เอามาให้ท่านได้ชมได้ดูนะครับ นี่นะครับนะ นี่นะครับเดี๋ยวก็จะถอดนะครับให้ท่านได้ชมนะเมื่อกี้ ดูในส่วนของ ภายนอกไปแล้วนะครับทีนี้ก็มาดูในส่วนของภายในนะ นะครับนะ ภายในก็จะแกะลายนะครับนะตอกด้วยลายน่องสิงแต่น่องสิงก็ เท่าที่ดูนะครับก็จะไม่ค่อยได้พบเจอกันง่ายๆนะน่องสิงลายนี้ นะครับถือว่าเป็นลายยุคโบราณอย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ นะครับเป็น น่องสิงที่ไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่นี่ประมาณนี้ นะ นี่นะครับเป็นน่องสิงที่ หาดูกันได้ยากเลยทีเดียวนะ และที่สำคัญนะครับก็จะเต็มไปด้วยเสน่ห์นะเต็มไปด้วยคราบไคล นี่นะที่ท่านเห็นอยู่ <coughs> นะครับ นี่นะครับก็ แกะด้วย ลายที่งดงามมากนะครับนะตรงปลายก็จะเป็น เรียกว่า <coughs> แกะด้วย เขาเรียกว่าช่อฟ้ากนกนะครับนะตรงปลายนี่นะ ช่อฟ้ากนกนะครับนะ มองอาจจะ เป็นมีดที่ธรรมดาธรรมดาเล่มหนึ่งนี่แหละนะครับแต่ก็บอกว่าสำหรับเล่มนี้ไม่ธรรมดานะ เรียกว่าเป็นมีดที่ไม่ธรรมดานะครับเล็ก พริกขี้หนูจิ๋วแต่แจ๋ว นะเฉพาะใบ5นิ้วนะครับเฉพาะใบ5นิ้ว นะ รวมด้ามฝักก็อยู่ที่9นิ้วเป๊ะเลยนะครับ9นิ้วเป๊ะเลย นี่นะ นะครับนะก็ธรรมชาติก็จะ ชี้ให้เห็นนะครับนะ จะเป็นการตอกร่องเลือดอะไรต่างๆแม้กระทั่งการแกะลายก็บ่งบอกถึงการแกะด้วยมือนะ การตอกด้วยมือว่ากันง่ายนะ นี่นะครับมาให้ดูให้ชมนะ เรียกว่างดงามนะครับนะงดงามมากเลยทีเดียวนะ นี่ครับก็ นะ มองตรงไหนอย่างไรก็เต็มไปด้วยเสน่ห์เต็มไปด้วยความงดงามนะ ทีนี้นะครับพอดูในส่วนของใบแล้วนี่ก็มาดูในส่วนของกันนะกันก็ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็จะเป็น เหมือนกับ <coughs> ทองเหลืองนะครับนะทองเหลืองผสมกับเงินนะ ก็ยิ่งเก็บนานนะครับมีดเล่มนี้ยิ่งเก็บนานเท่าไหร่ยิ่งเงาวับจับตานะ เหมือนกับเงาเหมือนกับทองคำนะ <coughs> นะครับเหมือนกับทองคำเลยนี่แล้วก็นะครับ งดงามนะครับงดงามมากนะ ที่สำคัญตรงกันก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญนะครับนะได้เป็นจุดที่รองรับมวลสารสำคัญ นะ เช่นเกศาของหลวงพ่อนะครับแล้วก็แผ่นตะกรุดต่างๆนะผง ที่หลวงพ่อท่านได้บรรจุเอาไว้นะครับนะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนี้แหละ นี่ที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะปิดด้วยข้างนะแน่นปึ๊กเลยนะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะ นะครับนี่แล้วก็มาถึง เดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะวางในส่วนของ ฝักเอาไว้ก่อนนะ รวมในฝักของไว้ก่อนนี่นะครับก็เรียกว่า นี่นะอันนี้จะเป็นเศียรของ พ่อปู่ฤาษีนะครับนะ เรียกว่างดงามมาก นะนี่นะ <coughs> นะครับ งดงามเลยทีเดียวนะครับนะ นี่นะครับเสียงผมไม่ค่อยจะออกนะครับก็ต้องขออภัยนะ ต้องขออภัยมากๆเลยนะครับแต่ต้องการที่จะมาให้ท่านได้ชมนะ ชมก็คือ เครื่องรางนะครับนะเครื่องรางของเก่าๆนี่แหละนะของครูบาอาจารย์นะครับนะ นี่นะก็ พยายามจะเลื่อนให้ท่านได้ชมนะ ความ งดงามนะครับนะของมีด เล่มนี้ของมีดเล่มนี้นะ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับเมื่อท่านชมแล้วนะครับนะท่านเห็น ตรงไหนนะครับนะติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็ โทรมานะครับนะโทร มาคุยกันดีกว่านะโทรมาคุยกันดีกว่านะครับนะ ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็เรียกว่า ด้วยความยินดีนะครับนะ วันนี้จะใช้เสียงไม่เยอะนะครับแต่ต้องการให้ท่านเน้นดูภาพมากกว่านะ ก็เนื่องจากว่าเสียงผมไม่ค่อยออกนะครับนะ เป็นหวัดนะครับเป็นหวัดเป็น แพ้อากาศนะ นี่นะครับเรียกว่า เป็นศิลปะนะครับของช่างยุคต้นๆนะ ลายน่องสิง ลายนี้เรียกว่าหาชมกันยากเลยทีเดียวนะ นี่ก็นะครับนะ ก็เอาล่ะนะครับก็ผมจะใช้เวลามาเยอะตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขนาดนั้นใช้เวลามาประมาณ17กับ19วินาทีนะครับนะ ก็หวังนะครับนะเป็นอย่างยิ่งสำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะ อย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับนะหากท่านเห็นว่า ดูดีนะครับแล้วก็มีประโยชน์ในแต่ละคลิปในวิดีโอก็อย่าลืมนะครับนะ อย่าลืมช่วยกันเข้ามากดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ นะครับนะ หรือหากท่านไหนนะครับนะก็ ชมแล้วติดตรงไหนนะครับมีข้อสงสัยอย่างไรก็ ให้กดมาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถาม Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ